อู้อู้อู้อังกฤษอังกฤษปาเกตปาเกตปาเกต ปาเกตปาเกต ปาเกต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 ไม่ใช่ละ หายไปนานนั่นติดงาน กะว่าว่างๆจะมาเล่นสักพักหนึ่ง ใครขึ้นเยี่ยม perfect เอาเป็นไรตัวนุ่มนิ่มยังก็กระจกอะเอะอะแป๊บๆไข้ขึ้นอีกแล้ว ตาไหล ว่าแต่ด่านเน็กซัสเหรอเนี่ย เดี๋ยวเว้นช่องว่างหน่อย เว้นช่องว่างให้ทหารเดินไม่ใช่เลย ต้องดูก่อนจะขึ้นบนหรือลงล่าง น่าจะขึ้นบนเอ้ยน่าจะลงล่างไม่ใช่ขึ้นบน ต้องดูก่อนอีกฝั่งเขาจะเล่นอะไรปากิจด้วยแล้วก็จะออกไออาเซียนไหมไอ ซีเน่า ถ้าออกก็มีเหนื่อยแค่แรง กดดิกดดิกด We have been fresh Grenadier squad here. ยังไม่รู้ตัวนั่นน่ะว่าโดนไพโอยิงอ่ะ ดูตัวเดียว กลับไปละ ถึงแปลกใจไม่รู้ตัวหรอว่านั่นว่าโดนยิงโดน MP40 ไพโอยิงไปแล้วเรียบร้อยอ่ะ ยังไม่รู้เล่นผู้การอะไร ว่าจะเข้าหลังก็มาว่ะ ทำอะไรของมึงวะ ทำอะไรของมัน คุณผู้ชมครับรบกวนดูแทนผมที ดูตัวเดียว กลับไปละ ถึงแปลกใจไม่รู้ตัวหรอว่านั่นว่าโดนยิงโดน MP40 ไพโอยิงไปแล้วเรียบร้อยอ่ะ ยังไม่รู้เล่นผู้การอะไร ว่าจะเข้าหลังก็มาว่ะ ทำอะไรของมึงวะ ทำอะไรของมัน คุณผู้ชมครับรบกวนดูแทนผมที พอละไปละ ซัปเตอร์วิกเคิร์ด ไอ้นี่ซับไอ้นี่เซกชันตัวเดิมที่กูเพิ่งถีบไปเมื่อกี้ ยิงฟรียิงฟรี
We have a fresh grenadier squad.
เอาสตอมเดี๋ยวเอาสตอมมาตัวหนึ่ง เห็นไหมบอกแล้วระยะยิงเราได้นี่ไอ้นี่เขาค่าหลบเขาน้อย เทคอัพแล้ว
Infantry squads have been issued stun grenades.
แล้วก็ฝั่งเราต้องเทคอัพตาม ไปแล้ว ค่าหลบอีตัวนี้มันเยอะไอตัว officer มันเยอะ เหมือนจะขึ้นมาบนนะ รอขุดบ้าน แต่แปลกใจทำไมรีบ tech up คือเห็นเหมือนเห็นทหารไม่กี่ตัวเองนะ
We have been granted access to superior arms and soldiers.
MG ผมตั้งทิ้งไว้ตรงนั้นแหละ เพราะว่ามันมีปัญหาเยอะ ไม่ได้แดกเว้ย
Enemy forces are securing our territory.
ลงล่างก็ได้วะ มันจะห่างมากนะ ถ้าเกิดผมออกมาแล้ว
Our opponents are seizing a sector. A sector has been cut off. Defensive smoke now available for armor. Combat infantry now have access to additional equipment and tactics.
เก็บไม่ ได้โดนรีทีท
New units are ready to deploy.
ก็เทคพยาบาล สยอง กับโคเวอร์
The enemy is attempting to steal our sector.
ระยะยิงกูไม่ได้ก็ไม่ได้หรอกจริงๆแต่มึงวิ่งมาให้กูยิง
Bunker is now a field hospital.
อ๋อ เอาละ ไม่ได้ฝืนอยู่ต่อ เดี๋ยวตาย ได้2น้ำมันแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวรอ stormtrooper 1ตัว แล้วก็ไปขุด trailer mine ไว้ตรงนี้ ตัดกระสุน1ที แล้วก็เอาถ้าหาศัตรูน้อยมากนะเอาจริงๆ ใครใช้ดู นี่เนี่ย คือสถานศัตรูน้อยมากเลยตอนนี้ที่เห็นมี faction ตัวหนึ่ง sapper ตัวหนึ่ง แล้วก็คอมมานโดอีกตัวหนึ่ง โอเค กูกำลังอยากกลับบ้านพอดีเลย แถมเล่นสายแก้ไอ้นี่ด้วย
Infiltration specialist set join the fight.
Infantry Specialist set joy to fight.
Squad, target's marked. Fucking don't miss.
ไม่ได้เว้ย
They've zeroed in on us. Get to new firing positions.
ไม่เป็นไร Awaiting orders.
Move orders received.
ชิวเกิน ชิวเกิน ชิวสุดๆ ชิวสุดๆ มันง่ายเกินไป Special Force
Get us there, driver. The enemy is taking our territory.
จบ แล้วก็เพื่อความใช้งานได้ ไปจุติเลย ร้อยจบ โอ้ ชิวเกิน คือแผนเพื่อนนายดีนะแต่ ขอโทษว่ะ เอาจริงๆต่อให้กู ไม่เป็นไรมันเกมมันจบแล้วเกมมันจบแล้วเกมมันจบแล้ว จำได้สองดีทีไปแล้วไม่ใช่หรอ คือ ต่อให้ มึง กูเอ้ยต่อให้กูแก้สไนไม่ได้เว้ย เอาจริงๆรถถังกูอีกไม่นานก็มาแล้วไม่ใช่ปัญหาเลย ปัญหาอ่ะคือ เชื่อไหมถ้าผมดู replay นี่คือผมรู้เลยว่า manpower ดองเยอะมาก ประมาณน่าจะหลักพัน เร็วเกิน ชิวอ่ะ